ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสามวิธีทำให้ชีวีมีสุขมาดูกันนะครับสามวิธีนี้มีอะไรบ้างนะครับข้อหนึ่งนะครับอย่าลืมคำว่าขอบคุณ เมื่อเราตื่นนอนขึ้นมานะครับให้เราขอบคุณนะครับว่า ตัวเองนะครับว่าเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่หลังจากที่เรานอนหลับไปแล้วนะครับตื่นเช้ามานะครับเราตื่นขึ้นมานั่นคือชีวิตของเราก็จะเริ่มต้นนะครับไปจนถึงค่ำแล้วก็ถึงเวลานอนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นให้เรานะครับ อย่าลืมคำว่าขอบคุณนะครับที่ ทำให้เรานะครับมีชีวิตที่ดำเนินการดำเนินต่อไปได้นะครับขอบคุณทุกวันนะครับ ขอบคุณทุกวันที่ให้ชีวิตของเรานะครับเพราะว่า ถ้าคนเรายังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะสามารถทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะครับได้อย่างประสบผลสำเร็จนะครับอันนี้ก็อย่าลืมคำว่าขอบคุณในทุกๆเช้าและก็ก่อนนอนนะครับที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับข้อที่สอง นะครับคือ ให้เราอยู่กับวันนี้นะครับหมายความว่าให้เราอยู่กับวันนี้นะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับส่วนอดีตนะครับส่วนอดีตที่ผ่านมา ก็ให้มันผ่านไปนะครับเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไข อดีตได้ แต่เราจะสามารถเอาอดีตนะครับมานะครับเป็นประสบการณ์ในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ นะครับเพราะหลายๆท่านนะครับไปจมปลักอยู่กับอดีตนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับไปคิดถึงอดีต มากเกินไปนะครับอดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ให้มันผ่านไป แต่เอาจดจำในสิ่งที่ดีๆนะครับเรื่องไม่ดีเราก็ต้องนะครับให้มันลืมไปซะนะครับแล้วก็มาใช้ในชีวิตนะครับหรือถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรา และก็นะครับอย่าไปอยู่กับอนาคตนะครับสิ่งที่ยังไม่ถึงนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะนะครับมองอดีตบ้างแล้วก็มองอนาคตบ้างนะครับบางทีอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เรามองไม่เห็นนะครับบางครั้งเราไปอยู่กับอนาคตมากเกินไป นะครับมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องอยู่กับวันนี้นะครับวันนี้คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับอันนี้นะครับหนึ่งอันที่สองนะครับอย่าไปจมปักกับอดีตและก็อย่าไปนะครับคิดถึงอนาคตมากเกินไปนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงประการที่สามคือ ลองเปลี่ยนนะครับสิ่งใหม่ๆบ้างนะครับอย่างเช่นนะครับเราเคยทำสิ่งนี้แล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะครับไปทำสิ่งนี้บ้างเช่นนะครับไปออกกำลังกายนะครับไปเข้าฟิตเนสนะครับไป ชมภาพยนตร์ไปเดินห้างไปอะไรต่างๆนะครับออกกำลังกายนะครับเพื่อ นะครับให้จิตใจเราผ่องใสนะครับไม่ต้องฟุ้งซ่านนะครับบางครั้งถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับเราอยู่กับที่นะครับจะทำให้ เราว้าวุ่นคิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องอดีตคิดแต่เรื่องอนาคตอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราลองเปลี่ยนนะครับมุมมองมีการพักผ่อนบ้างนะครับออกกำลังกายบ้างหรือไปทำงานอดิเรกต่างๆนะครับเล่นดนตรีดูหนังฟังเพลงประมาณนี้นะครับเล่นกีฬาประมาณนี้ออกกำลังกาย นะครับจะทำให้นะครับ เรานะครับไม่ฟุ้งซ่านหมายถึงว่าจิตใจเราก็จะไปจดจ่อในการทำงานอดิเรกออกกำลังกาย ก็จะทำให้ลืมเรื่องราวต่างๆที่มันไม่ดีได้นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับนะครับสามวิธีทำให้ชีวีดีแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่นะครับกำลังนะครับท้อแท้กับชีวิตนะครับให้ทำสามสิ่งนี้นะครับหนึ่งขอบคุณที่เรายังมีชีวิตทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน สองให้อยู่กับวันนี้นะครับให้ทำวันนี้ดีสุดก็สามก็ลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสิ่งที่เราทำบ้างนะครับเพื่อจะให้นะครับเราไม่ฟุ้งซ่านนะครับไม่จำเจ นะครับทำให้จิตใจเราผ่องใสไม่ฟุ้งซ่านกับเรื่องบางเรื่องจนเกินไป นะครับ สามสิ่งนี้นะครับสามวิธีทำให้ชีวีสดใสครับ